คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
ส่วนเรื่องของการระดมกวาดล้างผู้มีอิทธิพลนะคะกับมือปืนรับจ้างอาวุธสงครามต่างๆในช่วงเข้มข้นโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งนี้นะคะทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกสำราญนวลมานะคะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะท่านก็ได้เปิดเผยนะคะว่าท่านผบตรค่ะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรก็ได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็ความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์นี้รวมไปถึงกับการเลือกตั้งสสล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะซึ่งให้มีการติดตามสถานการณ์ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทนะคะก่อนการเลือกตั้งค่ะห่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า รวมเจ็ดวันนะคะให้เน้นกลุ่มผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างแล้วก็อาวุธสงครามแล้วก็ให้ทุกหน่วยนะคะให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือสนับสนุนภารกิจในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งค่ะเมื่อได้รับการร้องขอนะคะแล้วก็มีการเข้มงวดดูแลความปลอดภัยภารกิจการขนส่งบัตรเลือกตั้งสส บัตรออกเสียงประชามติอุปกรณ์การเลือกตั้งนะคะรวมทั้งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า ค่ะวางมาตรการในการป้องกันเหตุความไม่สงบเรียบร้อยการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนะคะหรือว่าการจัดกิจกรรมทางการเมืองในพื้นที่รับผิดชอบค่ะพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายให้ดำเนินการตามกฎหมายนะคะหากว่าพบการกระทำความผิดและก็การวางตัวเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดกันอีกด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการระดมกวาดล้างนะคะในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าตำรวจต้องวางตัวเป็นกลางนั่นเองนะคะ